คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการโชว์ skill ก็เรียกได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าสองผัวเมียตัวตึงเนี่ยเขาเรียกได้ว่ามีการยกล้อมอเตอร์ไซค์อ่าอยากจะโชว์เทพสักหน่อยค่ะแบบขั้นสุดขั้นกว่านะคะไม่สนใจคนร่วมทางอะไรทั้งนั้นค่ะเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลอะไรแบบนี้แต่งานนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะโดนวิจารณ์เละทัวร์ลงเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวนี้ค่ะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น part หก ได้มีการออกมาโพสต์คลิปเป็นคลิปเหตุการณ์สุดระทึกค่ะเพราะว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาอยากจะโชว์ทักษะการยกล้อมอเตอร์ไซค์แบบใหม่แบบสับแบบที่เรียกได้ว่ามัน advance กว่าการยกล้อทั่วๆไปนะคะคือภาษาบ้านเราก็คือเทพๆแบบขั้นเทพอะไรแบบนี้จากในคลิปค่ะเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าฝ่ายชายเป็นผู้ขับขี่รถ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยทำหน้าที่ให้อย่างดีค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะถ่วงหลังให้เลยแต่ไม่ได้เป็นการถ่วงธรรมดานะคะเพราะว่ามีการปล่อยมือจากเอว เอนไปเลยค่ะเอนตัวไปด้านหลังสุดตัวอุ้ยหลังโค้งหลังงอเหลือเกินเอนไปด้านหลังใช้ศีรษะกับมือเนี่ยลากไปกับพื้นถนนอุ้ยมือก็ไม่ยักถลอกเนาะโชว์ step advance นะคะแบบว่าอวดคนในโลกโซเชียลฝ่ายชายก็นั่นแหละค่ะทำหน้าที่เหมือนเดิมขี่รถสายไปสายมาสวิสวายโอ้โห ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังยกล้ออยู่โดยที่ไม่สนรถคันอื่นที่ร่วมทางมาด้วยนะคะไม่แคร์ก็ถนนของฉันนะฉันจะขี่ไงก็ได้แน่นอนค่ะว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยมีการระบุบอกว่าทั้งคู่เป็นตัวตึงของเมืองพัทยาแต่มีชาวเน็ตบางคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเฮ้ยมันใช่เมืองพัทยาจริงๆหรอเพราะว่าคนในพื้นที่จะรู้ดีนะคะในจังหวัดชลบุรีเขาจะรู้กันว่าอืมมันไม่มีถนนที่มันเรียบขนาดนี้นะมันใช่จริงๆหรือเปล่าทำเอาหลายคนที่ได้เห็นค่ะเพราะว่าเรียกว่าคนแชร์เยอะเนาะคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากบางบอกว่าเนี่ยนะ ถ้าพลาดมาเนี่ยเอาใบตองห่อนะคะพี่กู้ภัยเก็บผ้าไว้ใช้เคสอื่นเลยประชากรคุณภาพต่ำบางคนแบบนี้นะคะคนที่เห็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรอสมน้ำหน้าอยู่บางคนก็บอกนะคะว่าแม่มันช่างเหมือนแบบกิ่งทองกับใบรับรองแพทย์จริงๆบางก็บอกว่าเขาบอกขอถามคำเดียวนะเอ่อจะรอดได้กี่เที่ยวอะไรแบบนี้นะคะไม่สงสารพ่อแม่บ้างหรือยังไงกว่าจะเลี้ยงมาจนโตถ้าแหกโค้งเนี่ยอย่าพาไปโรงพยาบาลนะแบบไม่ต้องให้หมอรักษานะพาไปวัดทีเดียวเลย คือเรื่องราวนี้อย่างที่บอกค่ะพอมันเป็นเรื่องราวที่ สังคมมองว่ามันไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้ก็เลยมีคนแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากมันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือทางด้านของผู้กำกับที่พัทยาเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยให้รอนานค่ะทางด้านของพันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แล้วนะคะว่าคือได้มีการตรวจสอบคลิปดังกล่าวอย่างละเอียดละคือดูแล้วว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์ที่พัทยาตรงไหนอะไรยังไง คือทั้งจากลักษณะพื้นที่แล้วก็วิธีการต่างๆเนี่ยท่านเองก็บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองพัทยาแต่อย่างใดนะคะแต่คลิปดังกล่าวนี้เนี่ยน่าจะถูกโพสต์มาจากต่างประเทศแล้วก็ทราบตัวบุคคลที่เป็นคนโพสต์แล้วด้วยขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปขอให้ประชาชนมั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีใครมาทำลายภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาได้นะคะพร้อมกันนี้ค่ะทางด้านของผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาเองเนี่ยก็อยากจะฝากเตือนไปถึงคนที่ชอบขับรถด้วยความเร็วหรือว่าคนที่คิดจะกระทำการขับขี่รถในลักษณะหวาดเสียวหรือว่าโชว์ผาดโผนแบบนี้ในที่สาธารณะท่านเองก็บอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะแล้วผิดกฎหมายด้วยอาจจะนำไปสู่การสูญเสียชีวิตได้นะคะเพราะมันเป็นอะไรที่โลดโผนมากโอ้โหมันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากๆแล้วเรื่องนี้ก็อาจจะนำไปสู่การสูญเสียชีวิตก็คือตามมาเพราะว่ามันด้วยความที่ อย่างที่เห็นในคลิปคุณผู้ชมค่ะมันมันไม่สมควรจะทำด้วยซ้ำนะคะมันเสี่ยงอันตรายมากๆก็ไม่ควรที่จะลอกเลียนแบบอย่างเด็ดขาดค่ะ
อ๋อที่ขับรถประมาทหวาดเสียวแล้วก็ ก็จากการตรวจสอบนะครับก็เราได้ตรวจสอบแล้วทั้งเชิงลึกแล้วก็วิธีการต่างๆนะครับปรากฏว่าไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองพัทยาแต่อย่างใดนะครับทราบมาว่าน่าจะเป็นการโพสต์จากต่างประเทศนะซึ่งตรงนี้เรารู้ตัวคนโพสต์แล้วว่าเดี๋ยวเราจะดำเนินการต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ครับว่าไม่มีใครมาทำเรื่องที่ทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาเสียหายอย่างอย่างนี้แน่นอนครับ
อยากฝากเตือนอะไรเกี่ยวกับพวกวัยรุ่นที่เกิด ขึ้นแผลงๆแบบนี้มั้งครับ
ครับก็อยากฝากเตือนนะครับใครที่คิดว่าจะขับรถประมาทหวาดเสียวแล้วแบบเป็นการที่โชว์แบบนี้เนี่ยไม่เป็นการสมควรนะอีกอย่างหนึ่งก็ผิดกฎหมายและอาจบางครั้งอาจจะถึงขั้นนะอันตรายถึงเสียชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นนี้ไม่ควรลอกเลียนแบบแล้วก็ไม่เป็นสิ่งที่ดีที่ควรกระทำเลยครับ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ